คนปลูกเทวดาให้น้ำให้อาหารเนี่ย ลูกเต็มเลย
เอาไปไหมเสียมนะ
เอาไป ดูนี่พี่น้องทั้งหลาย ดูลูก มะยมบาโท เทวดาดูแล เป็นพั่วเป็นพั่วเป็นพั่ว ยังใหญ่เลยครับท่าน ย้อยลงดินเลยครับท่าน